เรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับส่งผลต่อจิตวิทยานะครับในการลงทุนทำให้นักลงทุนยังคงเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะครับจากเมื่อวานนี้นะครับที่ปิดลบลงไป หกจุดหนึ่งสอง จุดนะครับหรือ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสามสอง จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังคงปรับตัวสดใสนะครับเพิ่มขึ้นมา สิบหก จุดจนปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม จุดแล้วด้วยกันคุณธนวัฒน์
ค่ะก็สัญญาณต่างชาติยังซื้อสุทธิเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงปิดตลาดซื้อเข้ามาอีก
ครับ
หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะแล้วก็ที่สำคัญเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีการแถลงนะคะจากทางด้านของประธานธนาคารกลางของสหรัฐนะคะเบนเบเนนเก้ค่ะที่ออกมายืนยันนะคะว่าถึงแม้ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาตัวเลขหลายตัวจะออกมาดีนะคะแต่ว่าในฝั่งของสหรัฐเองนะคะจะยืนยันใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหากเห็นว่าเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นยังคงมีปัจจัยที่น่ากังวลนะคะก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนให้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งน้ำมันทั้งทองคำขยับปรับบวกขึ้นมาแรงเลยทีเดียวรวมไปถึงหุ้นไทยด้วยนะคะเช้านี้หุ้นไทยนะคะมีการ
ครับ
rebound ขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดได้อีกครั้งนะคะมาดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นทั้งกลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่มของพลังงานต่างๆนะคะตอนนี้ยืนที่ หนึ่งพันสองร้อย ถ้วนเลยนะคะขึ้นมาได้ สิบสองจุดสี่หนึ่ง มูลค่าการซื้อขายตอนนี้ แปดพัน กว่าล้านบาทนะคะบ้านปูค่ะอันดับแรกเลยขึ้นมา หก บาทเช้านี้ ดี แท็ก ขึ้นมา หนึ่ง บาทนะคะแบงก์กรุงเทพ ร่วงลงไป หนึ่ง บาท เค-แบงก์ ขึ้นมา สี่ บาทค่ะ เอส ซี บี rebound ขึ้นมา ห้า บาทหลังจากที่แบงก์ตัวใหญ่ๆพักไปในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะคะทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของนักวิเคราะห์แต่ว่าช่วงนี้พาไปดูตลาดต่างประเทศกันซะหน่อยนะคะว่า
ครับปรับบวกขึ้นเยอะเลยนะฮะในฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบจุดหกเจ็ด จุดนะครับ NASDAQ ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่จุดหกห้า จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ จุดนะครับฝั่งยุโรปนะครับ เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ปรับเพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง จุด ซี เอ ซี สี่สิบ ปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ จุด ดัค ปรับเพิ่มขึ้น แปดสิบสามจุดหกหนึ่ง จุดครับ
ค่ะมาดูทิศทางของหุ้นไทยวันนี้กันนะคะกับทางด้านของรองกรรมการผู้จัดการบล.เค ที ซิมโคนะคะอยู่ในสายกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะคุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ
ครับ
ค่ะขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย ได้มีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปไหมคะ
ก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับนะแต่ต้องบอกเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้จะยืนตรงนี้ได้หรือจะต่ำกว่านี้นิดหน่อยเนี่ยคิดว่าไม่ได้เรื่องเสียหายอะไร
ค่ะ
นะครับนะเพราะว่าตลาดจริงๆต้องบอกว่าทรงของตลาดหุ้นเนี่ยใน pattern หลักๆแล้วยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
โอกาสของการขึ้นไปทำ high ผมคิดว่ายังมีนัยยะอยู่นะครับนะซึ่งวันนี้เราเห็นแล้วว่าตลาดที่ขึ้นมาเนี่ยก็คงแล้วว่าเป็นปัจจัยหนึ่งคือมาจากทางฝั่งของอเมริกานะครับคือการคาดหวังในเรื่องของ คิว อี สาม นะครับซึ่งซึ่งเป็นประเด็นพอมีประเด็นแค่ข่าวบวกเข้ามาปุ๊บเนี่ยตลาดพร้อมจะขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นสายบ่งบอกแล้วว่าตลาดหุ้นจริงๆแล้วในทรงตลาดเองเนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่หรือว่าตลาดเองคาดหวังการขึ้นมากกว่าที่จะขึ้นมากกว่ามากกว่าจะลงมา นะครับคือไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยหุ้นมีถูกเทคปุ๊บเนี่ยหุ้นป่านนี้มันยุบตัวไปแล้วนะครับรอบนี้ไม่ใช่นะครับนะแล้วก็วันนี้เองมองอย่างครับว่าเราเห็นแล้วว่าอย่างเช่นกลุ่มแบงก์เมื่อวานถูกขายลงมานะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้พอตลาดดีขึ้นปุ๊บเนี่ยเขากลับมาที่เดิม
rebound ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
นะครับ ใช่ผมก็มามาที่เดิมด้วยนะครับนะทุกวันนี้ลงไปสี่ห้าบาทวันนี้กลับมาสี่ห้าบาทเหมือนกัน
ครับ อย่าง
ค่ะ
งั้นไม่เห็นแล้วว่าในแง่ของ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 
นี้
sentiment ตลาดหรือแง่ตัวหุ้นเองเนี่ยมันยังดูแข็งแกร่งอยู่นะครับ
ครับ
กลยุทธ์ช่วงนี้
อย่างนี้จะแนะนำนักลงทุนยังไงดีฮะ
ค่ะ
คือในช่วงนี้ต้องบอกเขาว่าตลาดแบบนี้ผมเชื่อว่ามันมันก็ยังยังยังไปต่อได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมองเราเราต้องรับอย่างว่าความเสี่ยงตลาดเนี่ยมันเกิดจากภายนอกที่เป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องยุโรปเออเรื่องของจีนอะไรแล้วแต่เนี่ยซึ่งซึ่งเชื่อว่ามันมันคงเป็นอะไรที่เราต้องติดตามดูเอานะครับนะนั้นในจุดนี้เองถามว่าทำยังไงดีผมเชื่อว่าเราก็ยังคงแนะนำในเชิงการ trading ได้อยู่ นะครับยังคงซื้อเก็งอะไรได้นะครับนะหรือถ้าเป็นการลงทุนคิดว่าก็หย่อนลงมาตั้งรับแล้วก็รอขายเมื่อขึ้นไปข้างบนนะครับ
ค่ะ ดูจากปัจจัยบวกต่างๆเหล่านี้แล้ว เค ที ซี มิโก้ มีการปรับเป้าดัชนีปีนี้ไหมคะ
เราไม่ได้ปรับนะฮะเราเราคงเป้าไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับเอ่อที่
ค่ะ
พี อี มา สิบสองจุดห้า เท่านะครับเนื่องจากว่าเราใช้ หุ้นที่เรา cover อยู่ทั้งหมดนะครับมาคำนวณหาฐาน
ครับ
พี อี นะครับ
ค่ะ สำหรับช่วงจังหวะเก็งกำไรในกรอบนี้นะคะ แนะนำหุ้นเด็ดนี่ เค ที ซี มิโก้ ให้ตัวไหนคะ
เรามองไปในกลุ่มของกลุ่มของปตทเช่นตัวของปตท จี ซี นะครับตัวของท็อปนะครับหรือว่า
ค่ะ
ไอ วี แอล แล้วก็ ที เอ็ม บี นะครับนะซึ่งเราเชื่อหุ้นกลุ่มเหล่านี้น่าจะมีสีสันของการเทรดได้อยู่นะครับ
ค่ะ เรื่องของการเพิ่มทุนของกลุ่มแบงค์นี่ไม่น่าจะส่งผลกระทบใช่ไหมคะ สำหรับใครที่กำลังถือกลุ่มแบงค์อยู่
คือมันมันคำว่าเพิ่มทุนของกลุ่มแบงก์เนี่ยเราต้องดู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 เหตุดูเงื่อนไขต่างประกอบก่อนนะครับนะแต่ถามว่ามันกระทบไหมผมเชื่อว่าถ้ามันเป็นไปตามการแข่งตัวธุรกิจเนี่ยผมว่ามันมันไม่ได้ซีเรียสอะไร
ครับ
นะครับเนี่ยแล้วก็เราดูจากราคามันกระดามันก็บอกอยู่บางอย่างว่ามันไม่ได้กลัวอะไรด้วยนะครับนะ
ค่ะ
อืมฮะอย่างนี้ให้แนวรับแนวต้านในวันนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ถ้าตลาดสุดท้ายเนี่ยสามารถยืนเกาะตรง หนึ่งพันสองร้อย ได้นะครับนะก็คิดว่าแนวต้านบนจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า คือคือนี่ก็คือไฮเดิมของตลาดที่รอบที่เพิ่งผ่านมานะครับนะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ายังมีโอกาสของการขึ้นทำไฮถ้าสุดท้ายยืนไม่อยู่จริงถอยลงมาต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะรับมันอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับต้องบอกก่อนครับว่าไม่ได้มองมองตลาดในแง่ลบนะอาจจะถอยบ้างลงบ้างแล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าถ้าเล่นกันในทรงแบบนี้ขาขึ้นยังมีนะครับ
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณเจริญ เอี่ยมพัฒนธรรมนะคะ จาก เค ที ซี มิโก้ นะคะ ให้แนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า รอดูนะคะ ว่าจะยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อย ได้ไหมนะคะ ช่วงนี้เก็งกำไรยังพอมีกรอบอยู่นะคะ หุ้นแนะนำ พี ที ที จี ซี Top Thai Oil และ ไอ วี แอล นะคะ
ครับ
มาดูตลาดหุ้นต่างประเทศต่อกันซะหน่อยนะคะ ในฝั่งของเอเชียค่ะ โตเกียวบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสาม นะคะ สิงคโปร์บวก ยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า นะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก สองร้อยห้าสิ สิบสองจุดเก้าสี่ ประเทศไต้หวันบวก สามสิบสี่จุดสองเก้า มะนิลาบวก สามสิบเอ็ดจุดแปดหก อินโดนีเซียบวก สิบสามจุดหกสี่ นะคะ มาเลเซียบวก หกจุดเก้าห้า โซลบวกขึ้นมา สิบหกจุดแปดหก นะคะ มาดูทองคำค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม เหรียญ ปิดไปที่ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ตอนเช้านี้ยังวิ่งขึ้นไปต่ออีกนะคะ แนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญค่ะคุณผู้ชม บ้านเราราคาทองคำขยับขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเช้านี้นะคะ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ขายออก สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสี่พันแปดสิบเก้า บาท ขายออก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ทิศทางของบาทไทยเช้านี้แข็งค่าขึ้นหลังจากที่ดูเหมือนแนวโน้มนะคะ ยังคงเป็นแนวโน้มแข็งค่าต่อเนื่องนะคะ เปิดที่ สามสิบ บาท หกสิบหก สตางค์ถึง เจ็ดสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากเมื่อวานเย็นปิดไป สามสิบ บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ถึง แปดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ มาดูน้ำมันกันซะหน่อยนะคะ เมื่อคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ไม่เยอะ สิบหก เซนต์เท่านั้น ยืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลในตลาด ไนเม็กซ์ นะคะ
ครับ
ทิศทางของน้ำมันในวันนี้นะคะ แล้วก็กรอบประจำสัปดาห์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปพูดคุยค่ะ ฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์นะคะ เราอยู่ในสายกับคุณชัชชัยสิริวิทย์ค่ะ คุณชัชชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณธนวัฒน์ปิยลักษณ์ครับ
ครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับสำหรับน้ำมันประจำสัปดาห์นี้น่าจะเป็นในรูปแบบไหนครับ
ครับคือเรามองว่าในสัปดาห์นี้นะครับ ตลอดสัปดาห์เรายังมองว่าราคาน้ำมันน่าจะเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวลักษณะไซด์เวย์
อืม
นะครับ ก็คือจะจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบๆนะฮะ อย่างเมื่อคืนเนี่ยราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณอย่างเวสต์เท็กซัสอเมริกาก็ขึ้นประมาณ สิบหก เซนต์นะครับ เบรนท์ที่ลอนดอนขึ้นประมาณ ห้าสิบสอง เซนต์นะครับ ปัจจัยหลักเนี่ยยังเป็นในส่วนของการแสดงความคิดเห็นต่อภาพของเศรษฐกิจของประธานประธานธนาคารกลางสหรัฐนะฮะที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังยังมีความจำเป็นที่ต้องขยายตัวเร็วกว่านี้นะฮะเพื่อจะแก้ปัญหาการว่างงานที่ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งจากถ้อยแถลงดังกล่าวเนี่ยนักวิเคราะห์ก็ตีความกันว่า อาจจะมีความจำเป็นที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยยังคงจะต้องดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะในส่วนของดอกเบี้ยต่ำหรือมีความเป็นไปได้ที่ตัว คิว อี สาม จะยังเอาออกมาใช้ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเมื่อคืนที่ทำให้ราคาน้ำมันยังปรับขึ้นนะฮะเพราะว่าการมองมุมมองดังกล่าวเนี่ยก็มองกันว่าทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่าลงมาถ้าธนาคารกลางสหรัฐยังคงดอกเบี้ยต่ำอยู่นะครับพอดอลลาร์อ่อนเนี่ยก็จะทำให้พวกกองทุนต่างๆที่ลงทุนในของน้ำมันนะฮะเพื่อป้องกันความเสี่ยงกับตัวดอลลาร์อ่อนเนี่ยก็ยังเงินยังไหลเข้ามาลงทุนในน้ำมันอยู่นะครับอันนั้นก็เป็นภาพหลักๆของเมื่อคืนนะฮะประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งยุโรปก็คือในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นทางภาคธุรกิจของเยอรมนีออกมาเนี่ยก็ยังถือว่าดีขึ้นนะในเดือนมีนาคมก็เป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้ในระยะสั้นๆวันสองวันนี้ภาพของตลาดน้ำมันเนี่ยอาจจะเป็นบวกได้เล็กๆนะครับแต่ในระยะตลอดทั้งสัปดาห์เรามองว่าน่าจะน่าจะเป็นลักษณะไซด์เวย์มากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยกรอบที่ทางไทยออยล์เรามองไว้เนี่ยเรามองเบรนท์ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล นะครับเวสเท็กซัสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสิบ นะครับ
ค่ะ อย่างนี้โอกาสที่ราคาน้ำมันในบ้านเราจะขยับขึ้นในรอบสัปดาห์นี้ดูแล้วยังไม่น่ามีใช่ไหมคะ
ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นในกรอบแค่ตรงนี้ไม่น่ามีนะฮะแต่ตลาดภูมิภาคเราต้องจับตาดูนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับที่โรงกลั่นน้ำมันที่สิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจากการเช็คล่าสุดเนี่ยเป็นลักษณะเพลิงไหม้ที่หน่วยผลิตน้ำมันเบนซินนะครับอย่างเมื่อวานเองราคาน้ำมันเบนซินที่สิงคโปร์เนี่ยขึ้นค่อนข้างแรงนะฮะคือดูไบขึ้นประมาณสักสิบแปดเซนต์แต่เบนซินเนี่ยขึ้นประมาณหนึ่งเหรียญเก้าสิบเซนต์นะครับเพราะฉะนั้นในระยะสั้นคงต้องประเมินสถานการณ์ตรงนี้อย่างใกล้ชิดว่าตลาดน้ำมันเนี่ยจะรับข่าวตรงนี้ยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตรงนี้เองจะกระทบต่อราคาหน้าปั๊มของเราโดยตรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดดูจากค่าการตลาดล่าสุดเนี่ยก็ยังถือว่ายังพอพอพอไปได้คือประมาณสักบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อลิตรนะฮะ
ค่ะ
ก็ในระยะสั้นน่าจะน่าจะยังไม่ปรับนะฮะต้องตามตลาดสิงคโปร์ต่อ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ จากไทยออยล์นะคะ มองว่ากรอบราคาน้ำมันสัปดาห์นี้น่าจะ
อืม
sideway นะคะ ไม่น่าจะมีการแกว่งรุนแรงเหมือนราคาทองคำสักเท่าไหร่
ครับ ยังต้องจับตาหลายปัจจัยนะครับ
นะคะ
ที่ตอนนี้อาจจะต้องดูว่าจะมีการปรับขึ้นราคาน้ำมันหรือไม่นะครับ แต่เบื้องต้นก็น่าจะยังไม่ปรับขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับ
ค่ะ
ช่วงต่อไปมาติดตามประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันต่อครับ